สวัสดีค่ะสำหรับช่องชินตุกดุกดิกนะคะ วันนี้เราจะ มาเรียนการบวกลบเศษส่วนแบบ ส่วนไม่เท่ากันนะคะ โอเค มาดูที่ข้อ 1 สังเกตตัวส่วนก่อนนะคะ ตัวส่วนเราคือ 4 กับ 5 สิ่งที่ต้องทำเลยก็คือเราต้องทำให้ส่วนเท่ากัน เวลาทำให้ส่วนเท่ากันเนี่ยเราก็ดูที่คอรนอของ 4 กับ 5 คอรนอนี่ก็คือคูณร่วมน้อย แต่ถ้าเราไม่รู้จริงๆว่าเฮ้ยคูณร่วมน้อยทำไง เราก็ลองท่องสูตรคูณแม่ 4 กับแม่ 5 ดูนะคะ แม่ 4 กับแม่ 5 เนี่ยมันจะเจอกันที่เลขอะไร เลข 20 โอเค เราก็ตั้งเป้าไว้ก่อน เฮ้ยมันต้องเป็นเลข 20 นะ เลข 20 ให้ได้ ทำให้เป็น 20 ให้ได้ ทั้งแม่ 4 และแม่ 5 นะคะ 4 คูณอะไรได้ 20 4 คูณ 5 ก็เติมคูณ 5 ไป บนล่างเลยนะ คราวนี้มาดูเลข 5 5 คูณ20 5 คูณ 4 ก็ใส่ไป บนล่างเลยนะคะ 3 5 15 4 2 8 คราวนี้ส่วนเท่ากันแล้ว เขียนส่วนยาวๆทีเดียวเป็นส่วน 20 15 บวก 8 เป็น 23 สังเกตว่าเป็นเศษเกินทำให้เป็นจำนวนค้างนะคะ ได้ 1 เศษ 3 ส่วน 20 โอเค คราวนี้ลองมาดูข้อ 2 สังเกตข้อ 2 1 เนี่ยมันเป็นจำนวนเต็ม มันไม่มีส่วน สิ่งที่เราจะทำก็คือเราเติมส่วนเข้าไป ถ้าเป็นจำนวนเต็มนี่เติมส่วนได้เลยนะคะ คือส่วน 1 กลับมาที่เดิมเลย คือบวกลบเศษส่วนต้องทำส่วนเท่ากัน คอรนอก็คือ 5 เราก็ทำให้ 1 เป็น 5 ให้ได้ก็ คูณ 5 บนล่าง ก็ได้เป็น 5 ส่วน 5 บวก 9 ส่วน 5 คราวนี้ 5 เท่ากันแล้ว ก็เขียนส่วนใหญ่ๆเลย 5 บวก 9 ได้ 14 เป็นเศษเกินอีกแล้ว คราวนี้ก็ท่องแม่ 5 5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 3 มันเกินไปแล้วก็กลับมาที่ 5 2 5 2 10 นับไปค่ะ 10 11 12 13 14 เศษ 4 ส่วน 5 โอเค ดูอีกสักข้อหนึ่งนะคะ ข้อ 3 ข้อ 3 13 ส่วน 7 บวก 3 ส่วน 2 ส่วนไม่เท่ากันอีกแล้ว คือ 7 กับ 2 ทำให้ส่วนเท่ากัน คราวนี้ถ้าเราลองไม่ใช้คอรนอ ขี้เกียจคิดคอรนอละ ให้ใช้วิธีคูณไขว้นะคะ คูณไขว้ แล้วข้างล่างคูณกันอีกครั้งหนึ่ง ก็จะเป็น 13 คูณ 2 บวก 7 คูณ 3 ส่วนด้วย 7 คูณ 2 13 คูณ 2 ได้ 26 บวก 7 3 21 ส่วน 14 บวกกันเลย ก็เป็น47ส่วน14คราวนี้ก็ทำเป็นเศษเกินเหมือนเดิมนะคะ เอ้ย มันเป็นเศษเกินทำเป็นจำนวนคะ ก็14 1 14 14 2เท่าไหร่ไม่รู้ ก็เขียนสูตรคูณก่อน14คูณ1ได้14 14คูณ2 28 14คูณ3 42น่าจะไม่เกินแล้วนะคะ ก็เป็น3 42นะไปถึง47 43 44 45 46 47ได้5นะคะส่วน14เสร็จแล้ว คราวนี้มาดูอีกข้อนึง คราวนี้ลองเป็นลบบ้าง เศษ5ส่วน8ลบเศษ1ส่วน7เราลองใช้วิธีที่2นะคะก็คือไม่ได้ใช้คอรนอแล้ว ก็คือใช้วิธีคูณไขว้ ข้างล่างคูณกันอีกครั้งหนึ่ง ก็จะได้มาเป็น5คูณ7เครื่องหมายลบเหมือนเดิมนะคะลบด้วย1คูณ8ส่วนด้วยข้างล่างคูณอีกครั้งหนึ่งก็8คูณ7 5 7 35ลบ8ส่วน8 7 56คราวนี้ก็ลบกัน35ลบ8เหลือ27ส่วน56นะคะ อันนี้เป็นเศษแท้แล้วก็ตอบแค่นี้ได้เลย โอเควันนี้ก็ตามนี้นะคะ